สิงโตของเราทั้ง3ตัวก็ทานเนื้อได้แล้วตอนนี้นะครับ ทานเนื้อสลับกับนมนะครับ
ถ่ายวิดีโอไว้ให้ปอดู
ส่วนนมที่บอกนะครับ เป็นนมชนิดพิเศษนะครับ เป็นนมไม่ใช่นมวัวนะครับ แต่ว่าเป็นนมสำหรับเลี้ยงสัตว์ที่อยู่ในตระกูลแมวนะครับ หรือตระกูลเสือโดยเฉพาะเลยนะครับ เพราะฉะนั้นราคาก็ค่อนข้างจะสูงทีเดียว นะครับ ถ้าท่านใดสนใจนะครับ จะร่วมกันอนุรักษ์สัตว์ป่านะครับ สามารถร่วมบริจาคกับเราได้นะครับ ที่ไหด้านหน้านี้เลยนะครับ เงินที่ได้นะครับ จะนำไปเป็นค่าอาหารนะครับ แล้วก็ค่ายาค่าเวชภัณฑ์รวมไปถึงอุปกรณ์ที่ใช้เลี้ยงเจ้า3ตัวนี้ด้วยนะครับ ท่านใดสนใจนะครับ สามารถร่วมอนุรักษ์ร่วมบริจาคกันได้นะครับ
ไปกวน ไม่มีเพื่อนเล่นไงก็ไปปลุก
กับ ไหด้านหน้านี้เลยนะครับ
ที่บอกนั้นจะนอน
ไงลูกปีนขึ้นมาดิหนู
น่ารัก
ไหนมานี่มา น่ารักอ่ะ
เมื่อกี้บางท่านอาจจะพลาดไปนะครับ ตอน 14 นาฬิกาตรงนะครับ เมื่อสักครู่นี้สักพักหนึ่งแล้วนะครับ ก็มีการ feeding show หรือว่าการป้อนอาหารของลูกสิงโตนะครับ
ไหนลูก
เมื่อกี้ก็ป้อนไปแล้วนะครับ
กำลังซนเลยอ่ะ
สำหรับสิงโตนะครับ น้ำหนักจะตกประมาณ 180 กิโลกรัมต่อตัวนะครับ
เล่นลงมะพร้าวแล้ว
ส่วนเพศ นะครับ อันนี้เพศเมียทั้ง3ตัวเลยนะครับ ในฝูงสิงโตนะครับ เพศเมียจะทำหน้าที่หลักในการออกล่าเหยื่อนะครับ ส่วนใหญ่ก็จะบางทีจะล่าตัวเดียวนะครับ หรือว่าจะรวมกันเป็นฝูงนะครับ ส่วนเพศผู้นะครับทำหน้าที่ปกป้องอาณาเขตนะครับ แล้วก็ทำหน้าที่สืบพันธุ์นะครับ สำหรับ สิงโตฝูงหนึ่งนะครับ ก็จะมีเพศผู้นะครับประมาณ
เดินตามพี่เลี้ยง
1-4 ตัวนะครับแล้วก็มีเพศเมียประมาณ
หาเพื่อนเล่นไง
6-12 ตัวเลยนะครับ ในธรรมชาตินะครับ
ตามพี่เลี้ยง
จะอยู่รอดนะครับ หรือว่ามีชีวิตรอดประมาณ 10% เท่านั้นนะครับ เพราะว่าเนื่องจาก การอยู่กินนะครับ หรือว่าการหาอาหารรวมไปถึงถ้าเกิดมีจ่าฝูงตัวใหม่นะครับ เขาก็จะฆ่าลูกสิงโตทั้งหมดเลยนะครับ เพื่อที่จะผลัดเปลี่ยนฝูงนั่นเอง นะครับ ก็เลยทำให้มีลูกสิงโตในธรรมชาติค่อนข้างที่จะน้อยทีเดียวนะครับ แต่ว่า ในธรรมชาติก็มีสิ่งทดแทนโดยการที่สิงโตสามารถผสมพันธุ์ได้เกือบจะตลอดทั้งปีเลยนะครับ แล้วก็ตั้งท้องประมาณ 100-120 วันเท่านั้นนะครับ อันนี้อายุ 47 วันนะครับ ก็ถ่ายรูปได้นะครับ อาจจะเดินไปด้านข้างนิดนึงนะครับ ตอนนี้น่าจะใกล้เวลานอนแล้วนะครับ สลบสลายแล้วนะครับ สิงโตส่วนใหญ่นะครับหมดเวลาไปกับการนอนนะครับประมาณ 20ชั่วโมงด้วยกันนะครับ
เล่นจนหมดแรงแล้วไง ไอ้ตัวนั้นน่ะพลังยังไม่หมด
แล้วก็ใช้เวลาในการกินประมาณ 1 ชั่วโมงครับ อย่างที่เห็นนะครับ เริ่มหลับกันแล้วนะครับ เพราะว่าเพิ่งทาน
ส่วน
เมื่อกี้กวนเพื่อนไงหาเพื่อนเล่น
อาหารไปเมื่อบ่าย 2 นี่เองนะครับ ท่านใดที่ผ่านไปผ่านมานะครับยังไม่ได้ชมกับสมาชิกใหม่ของเรานะครับ ลูกสิงโตนะครับ ลูกสิงโตแอฟริกาของเรานะครับ ก็สามารถมาเยี่ยมชมได้นะครับ ในบริเวณนี้เลยนะครับ
น่ารักอ่ะ
ลูกสิงโตสมาชิกใหม่ของสวนสัตว์เขาเขียวนะครับอายุได้เพียง7 วันเท่านั้นนะครับ ประมาณเดือนกว่าๆเยี่ยมชมนะครับ สามารถมาเยี่ยมชมได้เลยนะครับ ในบริเวณ
โตไวเหมือนกันเนาะเดือนกว่าตัวเบลเลอร์ละ
แต่ว่าตัวที่สลบสลายไปนี่ไม่ได้ใส่ถ่านนะครับ ตอนนี้เริ่มง่วงแล้วนะครับเพิ่งทานอาหารไปตอนบ่าย 2นี่เอง นะครับ
<laughs> ปีนหาเพื่อนเล่นนะ กำลังน่ารักเลยอ่ะ
ตอนนี้ก็อนุญาตให้ถ่ายรูปเท่านั้นนะครับยังไม่ให้จับสัมผัสตัวนะครับ เพราะว่ายังไม่ได้รับวัคซีนนะครับ อายุยังไม่ครบ2 เดือนเลยนะครับ
ซนอยู่ตัว
หนู
เขาก็จะไวต่อเชื้อหรือว่าค่อนข้างจะอ่อนแอนะครับ
หนูเดินมาทางนี้หน่อย
อาจจะติดโรคได้ง่ายนะครับ ยังไม่ได้ให้จับสัมผัสนะครับ สามารถถ่ายภาพได้นะครับ ตอนนี้น่าจะเข้าเวลานอนของเขาแล้วนะครับ น่าจะเป็น1 ใน 20 ชั่วโมงต่อวันของเขา
กิ้ง
ไอ้สองตัวจะนอนไป
กำลังป่วนเลยอ่ะ
เพราะว่าสิงโตจะนอนประมาณวันละ
ป่วนเลย
20 ชั่วโมงเลยทีเดียวนะครับเพื่อที่จะ
สองตัวมันจะนอนไปป่วน
สงวนพลังงานเอาไว้นะครับ
สองตัวไงสองตัวมันจะนอนเลยมันไปป่วนอยู่ได้
ไปแล้วนะ ตัวไปนะตัวเล็ก โอ้ยน่ารักอ่ะ ดูน่า